สวัสดีค่ะ วันนี้ทำผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่ ไก่บ้านนะคะ หรือคนไทยเรียกว่าไก่เหนียว ที่เมืองนอกนะคะ ก็นี่นะคะ ใส่มะเขือพวงนะคะ รนไก่ให้สุกก่อน ให้นิ่มก่อน ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาผัดนะคะ ใส่พริกแกง ใส่ขมิ้น ใส่พริกไทยอ่อน พริกไทยจะดำดำแล้ว เพราะว่าเราแช่ตู้แข็งเอาไว้นะคะ ไม่สดเหมือนเมืองไทยนะคะ ถ้ามีมะเขือพวงก็ใส่ เอ้ย มีมะเขือเปราะก็ใส่ แต่เราไม่มี เราใส่แค่เรามีนะคะ วันนี้ก็จะพามาดู วันนี้ก็ซื้อของขวัญให้นางพยาบาลนะคะ ที่เขามาดูแลนะคะ ตอนเช้า พรุ่งนี้ก็จะไม่ทานยาแล้วค่ะ แล้วนะคะ ทานแค่วันหนึ่งนะคะ ก็มีการ์ดนะคะ การ์ดนะคะ รูปแมวน่ารัก แล้วก็แฟนก็จะเขียนการ์ดให้ ขอบคุณมากที่ดูแล ที่เป็นวัณโรคและไข้ในปอดนะคะ ทุกเช้านางพยาบาลจะเอายามาให้นะคะ 7 โมงเช้า นี่นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ 10 กล่องนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ยาก็เหลือนะคะ ก็หายก่อนปกตินะคะ เพราะว่าดิฉันก็เชื่อว่าพระเจ้าช่วยนะคะ ช่วยให้หายไว พรุ่งนี้จะถ่ายนางพยาบาลให้ดูนะคะ ก็จะไปทำงานก่อน ไปทำงานนางพยาบาลมาทุกวันนะคะ 7 โมง 7 โมงกว่าๆ นางพยาบาลก็จะมาเอายามาให้ทุกวันเลยนะคะ ก่อนไปเก็บผลไม้อะไรเงี้ย ดิฉันก็ไม่ค่อยพูดเนาะ ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาช็อกโกแลตให้นางพยาบาลนะคะ แล้วแฟนบอกว่าเอาดอกไม้ ถามแฟนว่าเอาดอกไม้ให้ไหม ได้ไหม กับแฟนบอกไม่ได้ เพราะว่าโรงพยาบาลบางคนเขาก็แพ้นะคะ เป็นออฟฟิศเขานะคะ ออฟฟิศโรงพยาบาลนะคะ ที่อยู่โนเกียนะคะ แต่เป็นหมอที่ตัมเปเร่นะคะ ดูแลหมอที่โรงพยาบาลที่เคยไปช่วยเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ โรงพยาบาลใหญ่นั้นนะ ค่าโรงพยาบาลก็ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ ดิฉันเป็นโรควัณโรคและไข้ในปอด หมอเขาไม่เอาสักบาทเลยนะคะ แต่ว่ากฎหมายที่นี่ถ้าเป็นวัณโรคก็ค่าธรรมเนียมคือว่ารักษาฟรีเนาะ เอ้ย ค่าอะไรนะ อะไร kaupunki ภาษาไทยลืมละ ในเมืองน่ะ เมืองที่เราอยู่นะคะ ค่ารักษาฟรีนะคะ ที่ฟินแลนด์ เป็นวัณโรคนะคะ แต่ไข้ในปอดก็ไม่ได้เสียเงินอะไรสักบาทเลยนะคะ เพราะคุณหมอบอกว่าช่วงที่ว่าเราเป็นก็บอกว่าให้คุณหมอช่วยอะไรบ้าง บอก คุณช่วยเหลือโรงพยาบาลที่เป็นโรคมะเร็งมาหลายปีแล้ว ให้คุณหมอช่วยอะไร ดิฉันบอกไม่เอาอะไรนะคะ ก็ขอให้ดิฉันก็โชคดีอะไรเงี้ย ตอนนั้นนะ ตอนป่วยก็ไม่เอาอะไรเนาะ ดิฉันไม่ได้เอาอะไรจากอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่หวังอะไรตอบแทนนะคะ อุ้ย ไอ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> ไออาหาร <coughs> จามแล้ว ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ